พระแม่อาทิศักติ ท่านเป็นองค์ปฐมแห่งพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีค่ะ โดยบางตำรากล่าวว่า เป็นเทพเจ้าสูงสุดแห่งจักรวาลในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ในลัทธิศักตินิกาย โดยจะบูชาพระแม่เป็นใหญ่ พระแม่อาทิศักติ ท่านเป็นมหาเทวีผู้ทรงแบ่งภาค เป็นพระศรีมหาอุมาเทวี พระศรีมหารัศมีเทวี พระศรีมหาสรัสวตีเทวีนั่นเองค่ะ พระแม่ให้พรเรื่องอะไรบ้าง สำหรับผู้ที่ศรัทธามีความเชื่อกันว่า จะช่วยให้เกิดความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีความมั่งคั่งร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ คิดสิ่งใดจะสำเร็จสมปรารถนาค่ะ สำหรับสถานที่สักการะบูชา วัดแขกมวกเหล็ก หรืออีกชื่อหนึ่ง วัดศรีมหาอาทิปารศักติภควตีเทวี จังหวัดสระบุรีนั่นเองค่ะ โอม นมัสจันทิกาเยนะมะหา
ஓம் சக்தி
Parasakthi.
ஓம் சக்தி
Parasakthi.
ஓம் சக்தி.
Parasakthi. ॐ श्री दुर्गा देवी नमो नमः।